กลางวันผู้หญิงคนหนึ่งทำงานเป็นครูสอนว่ายน้ำ ตอนกลางคืนเธอไปเต้นรำกับคนแปลกหน้าในบาร์ ทั้งหมดก็เพื่อหาเงินเลี้ยงลูกสามคนและสามีที่ป่วยเป็นอัมพาตทางสมอง สามสิบ ปีต่อมา ลูกชายคนโตกลายเป็นประธานบริษัทมหาชน ลูกชายคนกลางเป็นผู้อำนวยการสถาบันวิจัยชั้นนำ ส่วนลูกสาวคนเล็กก็กลายเป็นดารามีชื่อเสียงระดับประเทศ เพื่อตอบแทนความเหนื่อยยากของพ่อแม่ ลูกๆจัดทริปฉลองครบรอบแต่งงาน ยี่สิบห้า ปีให้โดยไม่บอก และให้เลขานุการจ้างไกด์รีสอร์ทมาดูแลพวกเขาเป็นพิเศษ แต่ไม่คาดคิดว่าเพราะพ่อแม่แต่งตัวเรียบง่าย พนักงานจึงเข้าใจผิดว่าพวกเขาเป็นแขกยากจน กลับไปต้อนรับคู่สามีภรรยาที่แต่งตัวหรูแทนพ่อซึ่งเดินเหินลำบากทำแก้วหนุ่มล้มตั้งแต่นั้นพนักงานก็เริ่มไม่พอใจพวกเขา ต่อมามีพนักงานสองคนยื่นขนมปังที่ทาด้วยวาซาบิจนทั่ว ให้แม่ที่ไม่รู้เรื่องเอาไปป้อนพ่อ พ่อกินเข้าไปแล้วเผ็ดจนเกิดอาการกำเริบ แม่รีบหาน้ำให้แต่กลับถูกขัดขวาง ระหว่างความวุ่นวายเสื้อของพนักงานขาดเพราะเธอเผลอไปดึง อีกฝ่ายโมโหจัดยกไม้พายขึ้นจะฟาดเธอทันที ในวินาทีนั้นเอง แม่จำต้องเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเธอออกมา
ฉันเป็นแม่ของประธานบริษัทแกนะ
นี่ ริสะ เมื่อกี้มันว่าอะไรนะ
ตอนนี้คุณยามาโมโตะกับภรรยากำลังพักผ่อนอยู่ในห้อง แกก็มาแอบอ้างว่าเป็นคุณหญิงเหรอ ไม่อายบ้างเหรอ
ไม่ใช่นะ ฉันพูดจริงๆนะ
อีกอย่างนะ ฉันเคยเจอประธานยามาโมโตะมาแล้ว เขาน่ะเป็นนักธุรกิจระดับท็อป แถมยังหล่อมากด้วย <laughs> พวกแกน่ะ ดูยังไงก็เป็นไอ้คนจนๆ <laughs> จะไปรู้จักคนระดับนั้นได้ยังไง
เราไม่ได้แค่รู้จักหรอก เพราะฉันน่ะเป็น
เลิกโกหกได้แล้ว นามสกุลยามาโมโตะน่ะ คนจนๆอย่างแกไม่มีสิทธิ์ใช่หรอก ไอ้แก่เอ้ย แกกล้าทำแบบนี้เหรอ
อย่านะ อย่านะ โชอิจิ
ไอ้แก่ กล้าขัดขืนฉันก็ต้องเจอแบบนี้แหละ
โชอิจิ ขอร้องละอย่านะอย่าทำร้ายสามีฉันนะ
ลูกชายก็เหมือนแกไม่มีผิด เป็นไอ้คนจนชัดๆ คนแบบนี้เหรอจะเป็น พ่อแม่ของประธานได้ยังไง
ทำแบบนี้ได้ยังไง นั่นมันของที่โชอิจิห่วงที่สุดนะ ฉันจะให้แกต้องชดใช้แน่
ชดใช้เหรอ เหรอคะ น่าตื่นเต้นดีนี่ งั้นฉันจะให้แกดูเองว่าฉันจะชดใช้ยังไง สำคัญขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย งั้นฉันช่วยให้เองแล้วกันนะ
อย่าทำแบบนั้นนะเขาเป็นคนป่วยนะ
หุบปากนะไอ้แก่ ฉันกำลังสอนไอ้พิการ ขนาดเช็ดก้นเองยังไม่เป็น ว่าจะอาบน้ำยังไง แกควรจะขอบคุณฉันนะ
หยุดนะ โชอิจิขอร้องเลยหยุดนะ
ทริปของพ่อแม่ฉันไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม
เออวางใจได้เลยครับ แฟนของผมเป็นคนดูแลด้วยตัวเองอ่ะเขาจะต้องดูแลได้ดีแน่ๆเลย ท่านประธานครับ คุณอาซาฮินะรอท่านอยู่นะครับ เชิญเลยครับ ทางนี้
รีบดูไอ้แก่นี่สิน่าขยะแขยงเหมือนแมลงเลยอะ
เธอว่าไอ้แก่นี่คิดว่าเรากำลังช่วยมันอาบน้ำจริงๆเหรอ
โชอิจิ โชอิจิโชอิจิเป็นอะไรไหมตั้งสตินะโชอิจิโชอิจิ
ยายแก่นี่กล้าผลักฉันเลยเหรอ
พอได้แล้ว พี่คาตาเซะหยุดเถอะนะ
ฮะ แกคิดจะขัดขวางฉันเหรอ งั้นฉันจะสอนกฎระเบียบให้รู้จักหน่อยนะ โยนมันลงสระไปด้วย
อย่านะ แกมันปีศาจพวกแกจะต้องชดใช้กับสิ่งที่ทำไว้แน่
หา คนที่ต้องชดใช้ก็คือแกต่างหาก ทำไม ห่วงสามีที่จนๆเหม็นๆเหรอ <laughs> งั้นก็ดูให้เต็มตาเลย ว่าฉันจะเหยียบไอ้แก่นี่ให้จมดินยังไง
แกคิดจะทำอะไรนะ
นี่ ไอ้แก่ ดูสิ ช็อกโกแลตสดใหม่เลยนะ อยากกินไหม ไม่ต้องเกรงใจนะ เดี๋ยวฉันป้อนให้เอง
ท่านประธานครับ
รู้สึกไม่สบายใจเลย ต้องกลับไปดูหน่อย
อย่าทำแบบนี้นะ ช่วยที ยังโอเคไหม
เห็นไหมล่ะ นี่แหละคือจุดจบที่ทำให้คุณยามาโมโตะโกรธ
คนที่ทำให้คุณยามาโมโตะโกรธ คือพวกแกต่างหาก
หุบปากนะ ฉันน่ะดูแลคุณยามาโมโตะกับภรรยาอย่างดีสุดๆ พวกเขากำลังแช่ออนเซ็นกันอยู่ ก็เพราะว่าพวกแกทำให้รองเท้าของคุณหญิงเขาเปื้อน ทำให้ทริปของคุณหญิงพังหมด ไม่งั้นฉันคงได้ย้ายไป ทำงานที่สำนักงานใหญ่แล้วล่ะ
ช่วยที เป็นอะไรไป
คุณคาตาเซนี่มันเกินไปแล้วนะ
ขอร้อง ขอร้องเถอะนะ รีบเรียกรถพยาบาลช่วยสามีฉันทีนะ
หุบปากซะ พวกแกน่ะไปเล่นน้ำด้วยกันซะ จะได้ล้างกลิ่นคนจนให้หมดเลย
ช่วยที ปล่อยฉันให้แกทำแบบนี้
ขัดขืนคุณยามาโมโตะก็ต้องเจอแบบนี้แหละ
อีนางสารเลว แกกล้ากัดฉันเหรอ
เดี๋ยวแกต้องเสียใจแน่ๆฉันสาบาน
เฮ้ เห็นทีแกยังไม่ยอมเชื่องดีนะ
ปล่อยนะใครก็ได้ช่วยด้วย ฉันจะทำให้แกชดใช้ ช่วยด้วยหยุดนะ หยุดนะ
แกกำลังทำอะไร
นี่ทำอะไรกันอยู่เนี่ย เสียงดังโวยวายขนาดนี้ คิดจะรบกวนงานของประธานอย่างนั้นเหรอ
ฮิโรกิ นายมาที่นี่ได้ยังไง
ท่านประธานกับคุณอาซาฮินะกำลังประชุมกันอยู่เนี่ย แต่ข้างนอกนี่เสียงดังเกินไปก็เลยออกมาดูหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้น
ฮะ ประธานอยู่ที่นี่เหรอ ก็เพราะยายนี่ก่อเรื่อง ก็เพราะพวกแกนี่แหละ
ฉันก็บอกแกไปแล้วไงว่าต้องดูแลคุณยามาโมโตะกับคุณหญิงให้ดีเนี่ย ก็เลยดูแลแบบนี้อย่างนั้นเหรอฮะ
หมายความว่าไง
ฉันเป็นแม่ของประธานบริษัทเธอ
ไม่มีทาง ไม่มีทางหรอก
ในที่สุดก็รู้แล้วสิว่าฉันกับสามีฉันเป็นใคร นี่เป็นโอกาสสุดท้ายที่จะไถ่โทษแล้วนะ รีบพาสามีฉันไปโรงพยาบาล
ไม่ ไม่จริง ไม่มีทางหรอก
คิดจะหลอกกันหรือไงอะฮะ ยาจกอย่างพวกแกเนี่ยกล้าแอบอ้างว่าเป็นคุณยามาโมโตะกับคุณหญิงต่อหน้าพวกเราอย่างนั้นเหรอ
อะไรนะ
เอ่อคุณยามาโมโตะ คุณหญิงครับ ผมถูกส่งมาโดยท่านประธานให้ดูแลทั้งสองท่านเลยครับคือผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ได้มาทักทายแต่แรกเนี่ย
เขาจะเป็นคุณยามาโมโตะได้ยังไง
คุณยามาโมโตะคุณหญิง ท่านประธานเป็นห่วงพวกท่านมากเลยนะครับเขาอยากรู้ว่าทริปนี้พวกท่านจะสบายดีไหมท่านประธานก็เลยตั้งใจให้ผมเตรียมของขวัญเล็กๆน้อยๆเอาไว้ให้ท่านนะครับ
ฮะ
อะอะอะ
เป็นคูปองช้อปปิ้งมูลค่าสามล้านเยน
โอ้
โอ้โห
ได้โปรดรับเอาไว้ด้วยนะครับ
โอ้โห
ฮะ ว้าว เป็นเด็กดีจริงๆ
เดี๋ยวฉันจะบอกเรื่องนี้ให้ประธานทราบเอง
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับรู้สึกเกรงใจสุดๆเลย เชิญครับทางนี้เลยครับผม
ฉัน ดูคนไม่ผิดจริงๆ คุณหญิง ยายแก่นั่น ก็แอบอ้างว่าเป็นคุณ ฉันสั่งสอนไปเรียบร้อยแล้วค่ะ รับรองเลยว่าจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้อีก ฉันจะได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นเงินเดือนแน่ๆ
เลื่อนตำแหน่ง ขึ้นเงินเดือน เดี๋ยวพอเธอรู้ตัวตนที่แท้จริงของเรา ฉันอยากจะดูสิว่าพวกเธอจะทำหน้าแบบไหน
หุบปากยายแก่ คนแบบแกนะไม่คู่ควรจะเช็ดรองเท้าให้คุณหญิงเลย แล้วยังมีไอ้แก่ที่สมองเสื่อม แม้แต่จะคลานขึ้นจากน้ำก็ยังทำไม่ได้เลย จะเป็นพ่อของประธานได้ยังไงล่ะ น่าขำจริงๆ
นั่นสินะ คนแบบนี้จะมีลูกเก่งขนาดนั้นได้ไงฮะ ลูกชายคนโตของคุณยามาโมโตะคือประธาน ลูกชายคนรองเป็นโค้ชเบสบอลชื่อดังส่วนลูกสาวคนโตก็เป็นนักไวโอลินระดับโลกไอ้ขยะอย่างพวกแกเนี่ยก็ควรจะมีแต่ลูกขยะสิ
คุณหญิง จะจัดการพวกมันยังไงดีคะ
รีบจัดการเถอะ ไล่ไอ้ขยะคู่นั้นออกไปเลย อารมณ์ดีๆของฉัน กำลังจะหมดไปแล้ว
รับทราบค่ะ
แกคิดจะทำอะไร
ไล่พวกแกออกจากโรงแรมนี้ไง
นี่
ช่วยทีเป็นอะไรไหม คุณอยากช่วยฉันใช่ไหม
รู้จักกาลเทศะหรือยังล่ะ แกช่วยใครไม่ได้หรอก ยอมรับความจริงเถอะ
พวกแก สักวันก็ต้องได้รับกรรมแน่ๆ
<laughs>
ดูสิ <laughs> ไอ้ขยะนี่ยังจะคิดปกป้องเมียอีก <laughs> ตัวเองยังเอาตัวไม่รอดยังจะช่วยใครได้ล่ะขับจะตายแล้ว
กล้าเถียงกับเมียฉันเหรอ เฮ้ย โอ้โห นี่พวกแก ขนาดกลิ่นยังจนเลยอะ
ข้าทำแบบนี้กับคนป่วย มันเกินไปแล้วนะ
แล้วไงล่ะ ตัวปัญหาที่ขัดขวางงานก็สมควรโดนแบบนี้แหละ รีบจัดการไอ้แก่นั่นซะ อย่าทำให้คุณยามาโมโตะกับคุณหญิงเสียอารมณ์ล่ะ ไร้ประโยชน์จริงๆนะ แค่ไอ้แก่นั่นก็ยังจัดการไม่ไหว
ช่วยทีตั้งสติหน่อย ช่วยที ตื่นเถอะนะ ขอร้องละขอร้องเถอะ ช่วยสามีฉันหน่อยนะ ถ้าปล่อยไว้แบบนี้เขาอาจจะตายจริงๆ
ทำให้คุณยามาโมโตะกับคุณหญิงโกรธยังกล้าพูดแบบนี้อีกเหรอ
ยา ยาอยู่ไหน กินยาตอนนี้ยังทันอยู่ คืนให้ฉันนะนั่นเป็นยาช่วยชีวิตสามีฉัน
อยากได้เหรอ ถ้างั้นก็คลานเหมือนหมาสิ ถ้าฉันอารมณ์ดี อาจจะให้ยาก็ได้นะ เหม่ออะไรอยู่ล่ะ ไม่มาใช่ไหมงั้นฉันจะเหยียบขวดยานี้ให้แตกนะ
อย่านะอย่าเลย ฉันขาดก็ได้ แค่ยอมคืนยาให้ฉัน
ดูสิยายแก่นี่ ขอร้องฉันเหมือนหมาเลยล่ะ น่าขยะแขยงจริงๆนะ
ทำให้คุณยามาโมโตะโกรธก็ต้องเจอแบบนี้แหละสมน้ำหน้า
มาสิ มาทางนี้สิ เจ้าหมา
เอ่อ นี่มันไม่เกินไปหน่อยเหรอ
สงสารพวกมันเหรอ ถ้าเอาคูปองช้อปปิ้งสามล้านนี่ไปขาย ก็จะได้ใช้หนี้หมดเลยนะ
เออ แล้วถ้าพวกเขาเป็นคุณยามาโมโตะกับภรรยาล่ะจะทำไง
ไม่มีทางหรอก คนรวยจะใส่เสื้อสมโสมเข้าทัวร์ถูกๆแบบนี้ได้ยังไง พวกมันสมน้ำหน้า
ฉันทำตามที่เธอบอกแล้ว เขาหย่ามาเถอะนะ
เหรอคะ แต่แกเป็นคนโกหกนี่นา เพราะงั้น ไม่ได้หรอกนะ
ฉันไม่ใช่คนโกหก ฉันพูดจริงๆนะ ฉันขอร้องละ
ความร่วมมือในครั้งนี้ จะต้องสำเร็จแน่ๆครับ
ใช่เลย ทางนั้นยังไม่เสร็จอีกเหรอนี่ ฉันไปดูหน่อยน่าจะดีกว่า
เราต่างหากที่เป็นคุณยามาโมโตะกับภรรยา ฉันไม่ได้โกหกนะ คืนยามานะ ขอร้องละ
เหรอ อยากได้ใช่ไหม ได้สิ งั้นก็เลียรองเท้าของฉันให้สะอาดเลยนะ ฉันอาจจะลองคิดดูได้นะ
โชอิจิจะไม่ไหวแล้ว ขอร้องละเอายาคืนมานะ
คิดจะเล่นลูกไม้ใช่ไหม
หยุดนะ หยุดเดี๋ยวนี้ พวกแกจะต้องรับกรรมแน่
ยายแก่นี่กล้าตบกูเหรอ กดมันไว้ให้แน่น ฉันจะให้รู้ว่าโฮมรันมันเป็นยังไง
พวกแกทำอะไรกันอยู่
ดาวน์โหลดในชอเพื่อดูตอนถัดไป